สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะที่พวกเราจะเรียนวันนี้นะคะ คลิปแรกเลยครูจะมาสอนในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว โอเคนะ อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว คิดว่าตอนนี้หลายคนก็น่าจะรู้จักแล้วนะคะว่าอสมการคืออะไรนะอสมการนะคะ อสมการคือประโยคที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวนนะคะทุกคน โดยมีสัญลักษณ์อีพวกเนี้ยนะคะ นี่ และสัญลักษณ์พวกนี้คืออะไรมาดูนะ สัญลักษณ์อันนี้คืออะไรนะ นี่ซูมก่อนนะคะ อันนี้คือมากกว่านะคะ สัญลักษณ์นี้คือน้อยกว่า สัญลักษณ์นี้คือมากกว่าหรือเท่ากับ และสัญลักษณ์นี้คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ และตัวสุดท้ายนั่นก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ โอเคไหม ถ้าพวกเราเจอคำพวกนี้หรือสัญลักษณ์พวกนี้นะคะ มันคือเรื่องอสมการ โอเคนะ นี่ครูก็เขียนไว้ให้แล้ว นี่นะคะ นี่มากกว่า น้อยกว่า มีเครื่องหมายแบบนี้อยู่ข้างล่างนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ อันนี้ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ และก็เครื่องหมายไม่เท่ากับ นะคะทีนี้มาดูเลย ทีนี้อสมการของเรานะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2แบบ นักคณิตศาสตร์เขาแบ่งอสมการออกเป็น2แบบนะคะ นั่นก็คืออสมการที่มัน ไม่มีตัวแปร และอสมการที่มัน มีตัวแปร ให้ทุกคนแก้ไขตรงนี้นะคะ มีตัวแปรนะคะ ตัดคำว่าไม่ออกนี่ นะคะ ตัดคำว่าไม่ออกเป็นอสมการที่มีตัวแปรนะคะ มี2อสมการ ที่มันไม่มีตัวแปรเลย ยกตัวอย่างเช่น2บวก3อย่างเงี้ย มากกว่า1อันนี้คืออสมการที่ไม่มีตัวแปร โอเคไหม หรืออะไรอีก9ไม่เท่ากับ5บวก7อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นอสมการที่มันไม่มีตัวแปร นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันมีตัวแปรนะคะ มันมีตัวแปร ก็ยกตัวอย่างเช่น 2x บวก7อย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า10เห็นไหม ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรก็คือตัว x หรือพวกเราอาจจะไปเจอ3ส่วน5 a เล็กแบบนี้ น้อยกว่าหรือเท่ากับ9แบบนี้ อันนี้คืออสมการที่มีตัวแปรก็คือมีตัวแปรคือ a คำว่าสมการพวกเราเจอในชีวิตประจำวันแล้วล่ะ ทีนี้ลองมาดูแบบฝึกหัดดู แบบฝึกหัดแรกนะคะเขาจะให้เราลองเขียนประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์โดยที่มันจะเกี่ยวข้องกับนี่สัญลักษณ์พวกนี้ที่คุณครูได้บอกไปนะคะมาลองเขียนประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ดูนะคะ อ่ะแบบฝึกหัดนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัด 1.1 นะคะทุกคนเป็นแบบฝึกหัด 1.1 ข้อที่ 1 เลยอยู่ในหนังสือเรียนของพวกเราเองนะคะครูไม่มั่นใจว่าพวกเราได้เรียนไปหรือยังเนาะก็ลองมาทบทวนดูนะคะ มา คำถามคือ จงเขียนประโยคที่ใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ค่ะทุกคน แทนแต่ละข้อต่อไปนี้ เงื่อนไขก็คืออะไรคะให้ x แทน จำนวนจำนวนหนึ่ง ให้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่งนั่นก็คือให้ x นี่แหละเป็นตัวแปรนะคะข้อแรก ลองทำดูเลย ข้อแรกนะคะ3เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เกิน18เวลาเราทำเราค่อยๆเรียงค่ะ3 3ทุกคนเขียนเลข3ไว้เลยเขียนเลข3ไว้เลย คำว่าเท่าทุกคนเห็นคำว่าเท่าแล้วคุณครูเท่าคืออะไรเท่ามันคือการคูณค่ะ โอเคนะเท่าอย่างเงี้ยเท่าของอย่างเงี้ยเท่าของเนี่ยคือการคูณของจำนวนจำนวนหนึ่ง จำนวนจำนวนหนึ่ง นี่ จำนวนจำนวนหนึ่งที่เราให้ในข้อนี้มันคือตัว x ดังนั้นก็3คูณกับ x เราเขียนติดกันเลยค่ะเป็น 3x แบบนี้ โอเคไหม ทีนี้เขาบอกว่าไม่เกินทุกคน ทุกคนไปเจอคำว่าไม่เกิน ไม่เกินมันเป็นเรื่องของอสมการแล้วนะคะถ้าเป็นเท่ากับอย่างเงี้ยค่อยสมการแต่คำว่าไม่เกินเนี่ย ไม่เกินเขาจะใช้สัญลักษณ์อะไรเอ่ย ไม่เกินถ้ามันเทียบกับเครื่องหมายอสมการมันก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับถูกไหม น้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือ มันมีค่าน้อยกว่า18หรือเท่ากับ18นะคะแบบนี้ สำหรับข้อที่1นะคะไม่เกินนะไม่เกินนี้นะคะโอเคต่อไปมาดูข้อที่2ได้เลยค่ะ ข้อที่2นะคะนี่ ข้อที่2บอกว่าผลบวกของจำนวนจำนวน1กับ7ไม่ถึง25ทุกคนเจอคำว่าไม่ถึง ก่อนที่จะไปทำไล่ไปทีละอันเลยค่ะไล่ไปทีละอันเลยเขาบอกว่า ผลบวกของจำนวนจำนวน1กับ7ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ7จำนวนจำนวนหนึ่งที่เราให้เนี่ยมันคือ x ทุกคนเขียน x ไว้ค่ะ ผลบวกของมันกับ7ก็บวก7 ไม่ถึงแปลว่ามันก็ต้องมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมแต่มันไม่ไปถึง25มันก็เลยไม่มีเท่ากับนะคะก็ได้เป็น x บวก7น้อยกว่า25ค่ะ ต่อไปข้อที่3ต่อไปมาดูข้อที่3เลยค่ะ ข้อที่3บอกว่าผลบวกของ3เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ6ไม่น้อยกว่า20ทุกคนเจอคำว่าไม่น้อยกว่าค่ะ อย่างนี้มาไล่ดูนะผลบวกของ3เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ6นี่ผลบวกของ3เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง ผลบวกของ3เท่าผลบวกของ3เท่ามันมี3เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คูณจำนวนนั้นก็คือ x แบบนี้ ผลบวกก็บวกกันใช่ไหม กับอะไรคะบวกกับใครบวกกับ6ก็บวก6เลยค่ะ นี่ไม่น้อยกว่า20ไม่น้อยกว่าแปลว่ามันต้องมากกว่าแล้วล่ะ ไม่น้อยกว่า20แปลว่ามันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ20ด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้เขียนเป็นอสมการได้ก็คือ 3x บวก6มากกว่าหรือเท่ากับ20ค่ะ โอเคนะคะต่อไปมาดูข้อที่4ค่ะต่อไปข้อที่4นะคะ